สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีออกจากช่อง memory นะครับ ของ Motorola gp9R Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola gp9R Plus นะครับตอนนี้มันยังอยู่ในช่อง memory เห็นไหมครับเลข 1 เลข2เนี่ยนะครับเราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับเนี่ยครับ1 2เนี่ยครับกดไม่ได้ครับกดความถี่ไม่ได้เพราะมันอยู่ในโหมดช่อง memory นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราจะออกจากช่อง memory เพื่อเราจะกดความถี่ได้เองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับปิดเครื่องครับเนี่ยปิดเครื่องครับปุ๊บ วิธีออกจากช่อง memory นะครับให้ทำแบบนี้นะครับกดเมนูนี่ครับกดแน่นๆแช่ไว้นะครับแน่นๆแช่ไว้แล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บ นะครับ แล้วก็ปล่อยมือนะครับเห็นไหมครับอิสระนะครับทีนี้0102หายนะครับผมจะกด153นะครับ153 250นะครับเนี่ยกดได้เลยครับเนี่ยกดได้เลย168นะครับ168 275นะครับเนี่ยครับ กดได้เลยนะครับกดได้เลยคืออิสระนะครับคืออยู่ในโหมด ช่อง VFO นะครับอันนี้เขาเรียกว่าช่อง VFO นะครับกดความถี่ได้อิสระนะครับตามต้องการนะครับ ถ้ากลับไปช่อง Memory เหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิมครับปิดเครื่องครับ เข้าโหมดช่อง Memory ที่เราบันทึกไว้นะครับก็กดเมนูแช่ไว้แน่นๆนะครับแล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บ แล้วก็ปล่อยมือนะครับเห็นไหมครับเข้าโหมด Memory เราก็เลือกช่องได้เลยเห็นไหม2 3 4เห็นไหมครับง่ายๆนะครับวิธี ออกจากช่อง Memory แล้วก็เข้าในโหมดช่อง Memory ครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ